เปิดโปรแกรม PACS ใช้งาน การใช้งาน การดูภาพคนไข้ เลือกแถบแล้วก็ดูมาที่วิว รอให้เป็นแถบสีเขียวก่อน ถึงสามารถปรับ control ได้ contrast ได้ ดูรายการคนไข้เอ็กซเรย์ว่าเคยเอ็กซเรย์หรือไม่กดคลิกตรงแถบตรงนี้ แล้วค่อยเลือกตามวันที่ของคนไข้ ถ้าอยากต้องการดูภาพของคนไข้วันนั้นให้คลิก ไฟล์ลากโยนเข้ามาเลย ถ้าอยากให้เป็นช่อง ดูหลายๆช่องกดสามารถ คลิกได้หลายๆช่อง กดคลิกวันที่เหมือนเดิม สามารถโยนไฟล์เข้าในช่องได้เลย ทีนี้ก็สามารถเปรียบเทียบภาพเดิมกับภาพใหม่ได้เลยครับ ถ้าออกกดออกได้เลยเรียบร้อย ถ้าต้องการ ดูคนอื่นต่อคนต่อไปสามารถดูกดวิวได้เหมือนเดิม อันนี้มี2ภาพเป็น AP ใช้เมาส์คลิกเลื่อน เมาส์อย่างเดียว จะเป็นภาพตามจำนวนภาพ ถ้าต้องการขยายใหญ่ กดที่สี่เหลี่ยม แล้วค่อยปรับ หมุนซ้ายขวาซ้ายขวา ซูมเข้าซูมออกปรับคอนทราสต์ได้ หรือคลิกขวา โอเคเรียบร้อย